ขอให้หายทีเถอะสาธุ เนี่ยมันแก้ยังไงฟอนต์มันไม่หายอ่ะฟอนต์มันใหญ่เห็นไหม
โอ้โห
เนี่ยมันจะแก้ยังไงอ่ะ
มันใหญ่ยังไงอะตรงไหน
แกดูดิมันซูมเข้าไปข้างในอ่ะ มันซูมอ่ะภาพมันซูมอ่ะ
อ๋อจอมันซูม
เออ
ลองกดจอใหญ่ได้ไหม ซูมจริงด้วย
เฮ้ยเนี่ยจะแก้ยังไงไม่รู้แก้ไม่เป็นด้วยทีนี้ แก้ตรงไหนแก้ตรงนี่เหรอ setting เหรอ
อันนี้มันก็แคปไป ว่า
put out เหรอ put out เป็นอะไร เป็น64ไหม หรือทุกอย่าง default ดี
default ก่อนไหมผมว่าแล้วก็แบบ
default ตรงไหนวะ
นั่น <chuckles>
โอ้ยมันแก้ตรงไหนเนี่ย
ไอ้คนนี้เพื่อนลุงนี่ เจอใน map ด้วยใน map ด้วย
คนไหน
ชุดนี้ชุดนี้จำได้เนี่ย
ก็เนตี้นี่ไง
ใช่ไหมแล้วตานั้นอยู่แมตช์เดียวกันผมเห็นลุงค่า
ใช่เหรอ
อืมเห็นหมวกนี่จำได้อยู่
จำไม่ได้ มองแต่ของอย่างเดียวเลยเจอของวิ่งไปหาของอย่างเดียวเลยไม่ได้มองอะไร
อืม ผมชอบดู skin คนไง อืม
นี่มันแก้ยังไงอะอยากรู้ถามผู้รู้หน่อยอย่างนี้กูไม่ได้ stream YouTube สักที
อืม
ไม่ใช่ stream YouTube อะ
ดูนะในเนี่ยใน OBS จอเต็มปกติ
โอ้
แต่ใน สตูดิโอมันเป็นอย่างเงี้ย
เจอห้อง
เซ็งว่ะ
ลอง stream เลย